บ้าน ตี 5ก็เรียกลูกชายแม่ ตอนนี้เวลา 6:30ก็ต้องมาหวีผม นี่มันคืองานหลักของแม่ใช่ไหม งานหลักของแม่จ๋าใช่ไหมกวักทอง กวักทอง รักแม่ไหมลูก หนูรักแม่ไหมครับ รักไหมลูก รักไหม รักไหมลูก รักไหม หนูรักแม่จ๋าไหม รักไหมลูก รักแม่จ๋าไหมเนี่ย ฮะ รักแม่จ๋าไหม รักไหมลูก ฮะ เฮ้ย มันเขี้ยว มันเขี้ยว มาดูน้องหน่อยเร็ว ฮะ นานเฉาก๊วย เขามีแรงเช้ามาเขาชอบให้แม่หวีผมให้ หวีผมมีแรง เสร็จแล้วนะลูกนะ เสร็จแล้วนะ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับแม่จ๋าก่อน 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 ขอบคุณครับแม่จ๋า ขอบคุณครับแม่จ๋า โอเค โอเค